ยิ่งคุณหาเงินในเกม Minecraft ได้มากเท่าไหร่ ความสมจริงของเกม Minecraft ก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และจินจะต้องซื้ออาวุธสุดโหดที่สมจริงมาสู้กับพี่ทศ และคุณคิดว่าใครจะชนะระหว่างจินกับพี่ทศเขียนชื่อลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ และที่สำคัญพวกคุณอย่าลืมกดไลค์กันมาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แล้วไปดูกันเลย และในวันนี้จินกับพี่ทศจะต้องมาแข่งกันด้วยการที่ใครมีเงินมากกว่าคนนั้นชนะเว้ย
โอ้เออแล้วเราจะหาเงินยังไงอะจิน
ซึ่งวิธีการหาเงินเนี่ยเราจะต้องทุบบล็อกแบบนี้หรือทำอะไรก็ได้ และเราก็ได้ตังค์มาไปลองดูสิ
โอ้จริงด้วยพี่มีเงินหกบาทแล้วตอนนี้
และทุกครั้งที่เงินจะเพิ่มเนี่ยความสมจริงของเกมก็จะเพิ่มขึ้นมากตามด้วยงั้นเราจะต้องรีบหาเงินดีกว่าจินไปแล้วจินไปแล้ว
เฮ้ย อุ้ยโอเคโอเคโอ้โหพี่จะต้องสู้จินให้ได้เลยอืม
อุ้ยยายา
นี่
และใครที่หาเงินหนึ่งพัน
พี่จะแย่งจินเอง
คนแรกได้ก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะโอ้โหต้นไม้ต้นไม้เอามาของจินของจินเดี๋ยวจินคราฟของเลยดีกว่า
อุ้ยเร็วเข้า
ครับเป็น crafting table เลยเอาพี่ก็มีเหมือนกันเหรอเนี่ย
พี่ได้แล้ว <laughs> เร็วไหมล่ะ
โอเคและพี่เห็นช่องแรกหรือเปล่าเรามีประตูมิติด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงด้วยมันคือมิติอะไรห้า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 
เราลองเข้าไปดูป้ามันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวจินเปิดประตูเข้าไปฮึบ
มิติขำเหรอ โอ้
แบบนี้โอ้ my
โอ้ my god
god เข้าไปแล้ว โอ้ my god พี่ดูดิ
โอ้
สินค้าชิ้นแรกที่เราสามารถซื้อได้คือที่ขุดอย่างนั้นเหรอโอ้จินซื้อที่ขุดได้แล้วพี่เอา
อุ้ยเฮ้ยพี่ก็ซื้อได้แล้วเหมือนกัน
เอาดีแล้วมันมีของอะไรเยอะมากเลยอ่ะมีเป็นรองเท้าวิ่งเร็วซึ่งใช้ตังค์มากถึง สองพัน บาท ไม้สติ๊กหนึ่งล้านบาทอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันถึงราคาเป็นล้านเลยอะแค่ไม้สติ๊กนิดเดียวเอง
เออจริงด้วยงั้นอันต่อไปเราจะต้องซื้อรองเท้าพี่กลับโลกเราไปเก็บเงินเพิ่มดีกว่าไปเร็วไปเร็ว
โอเคไปไปไป
ไหนเรามาลองใช้ที่ขุดดูซิว่าใช้ยังไงอะเอา อุ้ยเดี๋ยวนะมันไม่สามารถทุบบล็อกได้หรืออะไรอะแต่ตังค์จีเพิ่มมามากเลยอะ
ไหนจิ๊บ เฮ้ย เออจริงด้วยมันเหมือนกับว่ามันขุดผิวดิน
อ๋อไม่สามารถตีกันได้ <laughs> ดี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 
โอ้โห ไม่ไม่ไม่
นี่นี่นี่นึกว่าขุดบล็อกต้องตีกันนี่ว่า
พี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้วเออไม่นะ
<laughs> โอ้ จินตีไม่ตายแล้วเด้งกระเด้งแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ เอ็ม จี
อุ้ยแต่ตอนนี้จินมีตังค์
ของพี่หาย
พี่พี่ตอนนี้จินมีตังค์สิบหลักพันแล้วอ่ะโคตรเยอะเลยพี่มีกี่บาทแล้ว
หาเป็นเงินเป็นพันเลยเหรอ
ใช่พี่มีกี่บาทแล้วอ่ะ
ตอนนี้พี่มีพันหนึ่งร้อยเอง
แต่ถ้าเกิดเราตีกันเราจะตังค์เพิ่มไหมเนี่ยนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยไม่นะ
นี่นี่ พี่ตายแล้วดูดิ
โถ
ตายเป็นแบบตัวตุ๊กตุนเลยอ่ะ
เฮ้ย เออเมื่อกี้นี้พี่เห็นศพตัวเองด้วยอ่ะ
แต่จินไม่รอแล้วจินไปแล้วไปซื้อรองเท้าเพิ่มดีกว่าวู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เดี๋ยวพี่ตามไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาที่ร้านค้าแล้วโอเคกดซื้อเลยกดซื้อเร็วเข้าเดี๋ยวจินแซงนี่แน่ marathon runner เฮ้ยพี่ตอนนี้พี่เป็นนักวิ่งมาราธอนแล้วเว้ย
งั้นเราลองใส่ดูหรือเปล่าคลิกขวาใส่เหรออุ้ย
จินน่ะได้รองเท้าแล้วหรือยัง
คลิกขวาใส่แล้วเป็นรองเท้าเป็นสีชมพูอะแต่ว่าอย่าบอกนะว่าทุกครั้งที่เราเดินเราจะได้เงินเพิ่มอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เออนั่นน่ะดิ โอ้
พี่เห็นป่ะมันมีแบบเอฟเฟกต์เงินเอฟเฟกต์ทองอยู่ตรงเท้าอ่ะ
ดูดิเงินพี่เป็นหมื่นแล้วอะจิน จริงด้วยจริงด้วยเป็นแบบเพชรและทอง
โอเคโอเคจินกลับมาแล้วอุ้ยได้ตังค์เยอะมากเลยกลับโลกกลับโลกดีกว่าประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่เข้าไปเข้าไป
โอ้ ยก็วิ่ง วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยไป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 
แต่จินเพิ่งเห็นว่าตังค์จินมีมากถึงสามแสนแล้วพี่พี่มีตังค์กี่บาทแล้วเนี่ย
ฮะสามแสนแล้วเหรอพี่เพิ่งสองแสนเอง
ใช่ โอ้โหงั้นเราไปขุดเหมืองกันป้าเราไปหาเหมืองลงดีกว่าเผื่อว่าขุดเหมืองแล้วเนี่ยเราได้ชุดเกราะเพชรแล้วตังค์เราก็อาจจะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไปเลยไปเลย
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เห็นตรงนู้นปะชาวบ้านแต่งตัวแบบคนรวยอย่าบอกนะว่าทุกคนในเซิร์ฟนี้รวยหมดเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยนั่นคือใครอ่ะ อุ้ยจริงด้วยดูดิเขามีเงินอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะ
โอ้โหรวยจัดเลยอ่ะงั้นขอหาของขโมยหน่อยละกันมีอะไรให้เราขโมยบ้างเอาดีแว่นทองได้เหรอ
โอ้โห แว่นก็สีทอง ใช่ดูดิ
โอ้โห โคตรรวยอ่ะไหนเรามาลองดูซิว่าเมืองตรงนี้เนี่ยมันจะมีเพชรให้เราขุดหรือเปล่าวะแต่ว่านะ
มาเลย
ตอนนี้ทั้งตัวเราก็มีตังค์มากถึงสามแสนเรายังจะคงต้องขุดเพชรจริงๆเหรอพี่ หรือว่าเราเข้าประตูมิติไปเลยป่ะ
นั่นน่ะสิพี่ว่าเออพี่ว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะเข้าประตูเลยไปซื้อของมันโหดเลย
เออไปซื้อของดีกว่าก่อนไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้โหเข้าไปก่อนแล้วเหรอโอ้ยพี่ล่วงพี่ล่วงเข้าก่อนเข้าก่อนไป
เดี๋ยวนะแล้วไอ้ stick อันนี้มันคือ stick จริงๆแบบแค่ stick จริงๆอย่างนั้นเหรอพี่ลองซื้อดูป่ะ
เออแต่พี่ตังไม่ถึงนะน้องพี่มีสี่แสนเองอ่ะ
เออจินก็ตังไม่ถึงจินมีแค่ห้าแสนงั้นเราไปดูของข้างบนนี้ต่อเลยดีกว่าซึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะอ่า warehouse เหรองั้นจินลองซื้อมาซื้อซื้อซื้อ อู้ไหนอะ warehouse อยู่ไหนอะ
พี่ขโมยมาแล้ว
เอาเอาว่าของของจินมา เดี๋ยวเอามาเอามาเอาอยู่ไหนอะ
หายไปแล้วอ้าวนั่นย้ายอยู่นั่น
โอเคจินได้ warehouse มาแล้วงั้นจินกลับไปลองใช้ดีกว่าพี่ซื้อของตัวเองสิ warehouse พี่อะ
เดี๋ยวพี่ตอนนี้พี่สี่แสนหกกำลังขึ้นอยู่เฮ้ยแย่แล้วเมื่อกี้ไม่น่าให้จินคืนไปเลยทุกคนพี่ต้องเสียเวลารอแป๊บนึงเลยอ่ะ
อ่างั้นจินกลับโลกไปลองใช้ warehouse ของจินเลยดีกว่าไปแล้ว
โอ้ ไม่ไม่
โอเคงั้นจินมาลองใช้ warehouse ของจินเลยดีกว่าว่ามันคืออะไรกันแน่ โอ้ my god พวกคุณดูดิเสียงเสียงใครอ่ะ
อุ้ย
เอ้าพี่โทษของจินนี่ warehouse โอ้โอ้ my god
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เงินเยอะมากเลยโอ้แต่ว่าวิลืมไปเกมมันสมจริงขึ้นทำไมมีฟิสิกส์แล้วมันถล่มเหรอเนี่ย
อุ้ยอย่างนี้พี่ก็ขโมยจินเงินจินได้ดิ
แล้วเราจะไปยังไงกันล่ะเนี่ยเราเผลอทุบบล็อกไปแล้วมันพังหมดเลยอ่ะวิวิงั้นจินทุบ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 โอ้ เดี๋ยวทุบทุบพัง
อืมเสร็จพี่เสร็จพี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถึงพังเนี่ยเกมมันสมจริงขนาดนี้เลยเหรอแล้ว
ขโมย
warehouse ของพี่อะ warehouse พี่ซื้อยังอะ
นี่ warehouse ของพี่อยู่ในกำมือของพี่ไงอยากเห็นพี่วางหรือเปล่า
อ่ะพี่ลองวางดูมันสามารถทำอะไรได้อ่ะ
ว้า โป๊ะเข้าให้
โอ้ โอ้
welcome
my god เข้าไปพี่อย่าเพิ่งทุบบล็อกนะพี่เดี๋ยวมันพังขอสำรวจดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
โอ้
ซึ่ง
โอเค
มันก็มีแค่เงินหรอแล้วเงินเราสามารถเอาไปแลกอะไรได้หรือเปล่าอ่ะหรือว่าถ้าเกิดเราเอาเงินไปแลกกับชาวบ้านเฮ้ยเดี๋ยวนะจินมีเพชรตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
จริงด้วย เออพี่ก็มีเพชรตั้งหกสิบสี่อันนี่มันมาจากไหนอะจิน
อย่าบอกนะว่าทุกครั้งที่เราทุบอันนี้เลยได้เพชรหรอ และตอนนี้จินก็มีตังค์เพิ่มมาหนึ่งล้านจากไหนเลยพี่มีตังค์เพิ่มมาหนึ่งล้านปะ
พี่ก็มีมาหนึ่งล้านเหมือนกันโอ้โหดูดิเงินพี่แบบโคตรยาว
โอ้ โห โอ้โหโคตรรวยเลยอะโอ้โหแล้วก็งั้นเราเอาเพชรเนี่ยมาคราฟเป็นชุดเกราะเลยดีกว่าได้เป็นเกราะเพชรแล้วก็กางเกงเพชร
โอ้โห จัดไป
รวมไปถึงหมวกเพชรด้วยโคตรรวยอะ
โอ้รวยที่สุดในโลกก็พวกเรานี่แหละ
จริงงั้นเราลองเข้าไปสำรวจข้างในประตูเลยดีกว่าว่ามีอะไรให้เราซื้อเปล่า มาแล้วมาแล้ว
ไปเข้าเลย
และจินคิดว่าเนี่ยจินจะลองซื้อไม้ stick ดูและดูซิว่ามันสามารถทำอะไรให้จินได้เอาทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ
พี่ลองด้วยพี่ลองด้วย
อุ้ยซื้อได้แล้ว
โอ้
เอา อ๋อจินซื้อมาสองรอบรอบตังติดลบเลยอ่ะ
เอ้า เอ้าหาอย่างนี้พี่ก็นำมาสิ
แล้วมันคือไม้ stick อะไรอ่ะสามารถทำอะไรได้
นั่นน่ะสิทำอะไรได้อะก็ตีก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะจิน
อย่าบอกนะว่า มันคือแค่ไม้ stick จริงๆอ่ะโอ้
เออใช่มันมันเขียนว่า just ก็คือแค่แค่ไม้สติ๊กจริงๆ
แต่จินคิดว่ามันจะต้องมีอะไรเพิ่มมากกว่านี้สิไม่ใช่แค่ไม้โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่นี่นะนี่นะนี่นะ
จินเราโดนหลอกแล้ว โอ้ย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 อะไรอะไร เฮ้ยอ่ะเออเออเออ
จินไปดีกว่าจินกลับอุ้ยจะตายจะตายกลับไปฟาร์มตังตังติดลบตีแสนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไปกลับไปโลกก่อนแต่พี่มีเงินห้าแสนนำจินอยู่ตอนนี้
หลังจากที่จินไปหาเงินมาใช้หนี้กว่าสองล้านกว่าบาทตอนนี้พี่มีตังกี่บาทแล้ว
พี่ก็มีสองล้านกว่าเหมือนกันี่โอ้จินตามทันแล้วเหรอ
เอ้าพ มีแค่สองล้านเองเหรอ เอาจินตามทันจินไปฆ่า
โอ้
monster ในนรกมาแต่ว่ามันโหดมากเลยงั้นเราลองไปหาแบบของในตลาดดูป้าแล้วเอาดำไปสู้กับพวก monster ในนี้อ่ะน่าสนใจปะ
โอเคไปเลย
อุ้ยยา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 เปิดประตูดีกว่าเปิดประตูตรงนี้
<laughs>
แล้วจินก็จะเข้าไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปเร็ว
ไปไปไป เอาล่ะก็ไปเลย
ไหนเราไปลองดูซิว่าเราสามารถซื้ออะไรได้อีกบ้างซึ่งเราสามารถซื้อร้านอาหารได้เป็นแมคโดนัลล์งั้นจินซื้อเลยนี่ได้มาแล้ว
โอ้โอ้ พี่ซื้อบ้างพี่ซื้อบ้าง
งั้นจินขอไปดูอย่างต่อไปซิมีอะไรให้ซื้อบ้าง โอ้
ไหนไหน
my god จะซื้อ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 ไปแล้วไปแล้วโว้
โอ้ อาร์ พี จี
อันต่อไปเป็นคอมพิวเตอร์ของนาซาที่ใช้ตังค์มากถึงหกล้านบาทงั้นเราต้องกลับโลกไปฟาร์มเงินตั้งหกล้านกลับไปดีกว่ากลับไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำการ
ไหนไหนไหน โอเคโอเค
ลองไปใช้แมคโดนัลล์กับ อาร์ พี จี ดูด้วยว่ามันจะโหดขนาดไหนอ่ะวิเราออกทางไหนเนี่ย
อุ้ยนี่พี่จะได้เปิดร้านอาหารแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปกว่า
อ๋อโอเคโอเคไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วชาวบ้านมาจากไหนอะเพียงแค่จินถือบล็อกนี้เราก็อุ๊ย
อุ้ย
โอ้ นี่คือแมคโดนัลด์สาขาแรกของจินเว้ยลองเข้าไปดูซิหูพนักงานเต็มเลยอะพนักงานหูหูหูมีอะไรบ้างเนี่ย้
โอ้นี่จินเปิดร้านแมคโดนัลด์แล้วเหรอ โอ
หูมีแบบเป็นแบบอันนี้คือพนักงานหรือลูกค้าเนี่ยน่าเป็นลูกค้าหรือเปล่า
พนักงานก็รวยด้วยไง
นี่ไงเราจะต้องจัดเสิร์ฟอาหารให้พวกนี่ไงลูกค้าเอ่อหมายถึงโค้กโค้กโค้กนี่
อ๋อ
<laughs> ถ้าเกิดเรานำอาหารไปเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ยเราจะได้ตังค์เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันพี่ไปเปิดร้านสาขาที่สองเออเพื่อแข่งกับจินดีกว่ามามันต้องเปิดตรงนี้เลยไหม
อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดแข่งไหวก็มาแข่งกับจินเลยอุ้ยสาขาที่สอง
อืมเปิด
จินขอไปแย่งลูกค้าหน่อยละกันจุ๊บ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 
ไม่ไม่ไม่พี่เปิดข้างๆเลยเนี่ยเป็นไงโอ้โหเดี๋ยวลูกเดี๋ยวร้านแมคโดนัลด์พี่ลอยว่ะจินมันลอยอยู่กลางอากาศ
แต่จินแต่พี่โดนจินแย่งลูกค้านะเว้ยดีแน่ดีแน่
เฮ้ยเอาเอาเอาทำไมลูกค้าพี่หายไปอ่ะ
พอโดนจินแย่งไงล่ะโอ้แต่จินเบื่อแล้ว
เฮ้ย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  ไม่ไม่
ก่อนที่เราจะ
เออ
ปิดสาขาเนี่ยเราจะต้องมีพิธีซึ่งพิธีของจินก็คือยิงระเบิดใส่ร้านเลย
อุ้ยโอ้ร้านกลายเป็นจูเลยอะจินเดี๋ยวมันได้เงินไหมอะโอ้พี่ยิงบ้าง พี่ไม่เห็นได้อะไรเลยจินไม่เห็นได้เงินไม่เห็นได้อะไรเลยอะ
ไหนอะเมื่อกี้จินยิง อาร์ พี จี ตรงไหนไปเมื่อกี้จินคอมค้างเลยอะมันสมจริงมากตรงนี้หรอ
นี่ไงตรงนี้ดูดิ
งานจินลองยิงอีกสักลูกดู นี่โอ้ my
โอ้ย
god โห
ยิงมั่งต
โหโคูตรสมจริงเลยอะงั้นนี่พี่ยิง
ม
อาร์ พี จี ใส่ร้านตัวเองทำไมน่ะ
เออว่ะเดี๋ยวคุยก่อนยิงผิดร้านอ่ะ
<laughs> ขโมยลูกค้าขโมยลูกค้า ฟาร์มตังฟาร์มตังฟาร์มตังถ้าเกิด
เฮ้ยจินจินจินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพี่ยิงใส่จินอ่ะ
ฮะ อ๋อ
ตู
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพี่ยิงถ้าจินยิงใส่พี่นี่แน่
ม โอ้ยโอ้โหเกือบตาย
แล้วลงไปถึงเจาะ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 
โอ้ ตายเลยไม่
เรียบร้อยโดนจินฆ่า แต่ก่อนไปเนี่ยจินมีการเดิมพันให้พี่ระหว่างจินซึ่งในตัวตอนนี้เนี่ยจินมีตังค์หนึ่งล้านบาทอยู่ในมือแปดก้อนเป็นแปดล้านแล้วถ้าเกิดใครฆ่าใครได้เนี่ยจะต้องเสียเงินให้หนึ่งล้านบาทโอเคเปล่า
ฮะ โอเคมาพร้อมแล้ว
โอเค เออ อาร์ พี จี อาร์ พี จี อยู่ไหน อาร์ พี จี อยู่ไหนนี่นี่นี่โอ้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 
มันก็พี่ก็ยิงก่อนเลย
นี่แหละ
นี่อุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เดี๋ยวนะโค้กสามารถทำอะไรได้อะ
เฮ้ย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 
ถ้าเกิดจินโค้กไปตีพี่เกิดอะไรขึ้น
เออ
ฮึบ
โอ้ย
<laughs> ทำไม่ได้กันเจาะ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 
ไหนนะ โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วตาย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 
แล้วก็ อาร์ พีจี ยิงปีสุดท้ายดีแน
เออ่ พี่ตายแล้วพี่เสียเงินล้านเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห อาร์ พี จี ยิงได้มาถึงนี้เลยเหรอเนี่ยโอเคเอาตังค์มาให้จินเลยหนึ่งล้านบาทมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหโถ่เอ้ย
เอาเงินมาให้จินเลยหนึ่งล้านบาทเอามาเอามาเอามา
โอ้ได้เอาไปเอาไป
โอ้ยรวยแล้วโอเคไปซื้อของดีกว่ามีตังค์เก้าล้านแล้วโอ้โห้
โอ เก้าล้านเลยเหรอเนี่ย
ใช่เลยใช่เลยเข้าประตูไปขอไปซื้อคอมพิวเตอร์นาซาดีกูว่าตามมาตามมา
เข้าประต
ไหนจินลองดูซิว่าคอมพิวเตอร์นาซาเนี่ยสามารถทำอะไรได้ซื้อมาซื้อมา
เออพี่ซื้อบ้างพี่ไม่ยอมแพ้จินหรอกเออเมื่อกี้นี้พี่ก็ไปหามาแล้วยังไงแล้วแล้วอ้าวคอมพี่หายไปไหนอ่ะ
เอาพี่ไม่ตังค์ก็เหรอ โอ้ อะไร เอาเขา <laughs> คอมพี่เข้าตัวจินตามมาตามมาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเอามาเอามาเอามาแล้วมานะ
หนีดีกว่าเข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูเดี๋ยวจินไปลองใช้ดูสิ
ไม่ไม่ไม
ว่าคอม่นี้เนี่ยมันจะสามารถแฮ็กตังค์พี่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยตังมันคือคอมเอาไว้แฮกตังเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเข้าประตูไปแล้วแล้วก็ลองใช้ดูเลย
โอเคไป
จินได้คอมมาแล้วลองใช้ดูซิว่าคอมสามารถทำอะไรได้
ไหนอะ
คอมสามารถทำอะไรได้อะ
จินพี่ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยว ถ้าเกิดวางไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
พี่โดนแฮกพี่โดนแฮก
เฮ้ยเอาดีพี่โดนแฮกเหรอ
อุ้ย เฮ้ยเงินพี่หายไปหมดเลยอะจิน
<laughs> จริงปะเนี่ย
โอ้ จริงพี่ตอนนี้พี่เงินติดลบสองแสน
โอ้
ดูดิมันกลายเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ my god มันคืออะไรอะจินอยากเห็นบ้างอะพี่ลองใช้กับจินดูซิ
โอ้ มามามาดูสิ
ดูนู่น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 คอมอยู่นี่คอมอยู่นี่
มันจะเกิดอะไรขึ้นไหนไหนหอยอยู่นี่โอเคดูนี่นะจิน
อ่า
จอจินอ่ะจะกลายเป็นสีแดงฉานเลย
โอ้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 ตังติดลบสี่แสน
นี่ โอ้
โอ้ my god ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วยายาจินจนแล้วยายาโอ้โห
เอาไปอีกรอบไหม อื ม
โคตรจนเลย
เออ
ไปขายอาหารให้ชาวบ้านดีกว่าขายโค้กขายโค้กให้หมูเฮ้ยหมูก็ซื้อหมูก็ซื้อ
โอเคโอเค เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> ฟาร์มตังฟาร์มตังฟาร์มตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊มตังก่อน
หลังจากที่จินไปทำอาชีพเสริมมาเนี่ยโดยการขายขายโค้กให้พวก monster ต่างๆในเกม Minecraft ซึ่งก็ดูชอบโค้กดีและจินก็ได้ทิปมาเป็นปืนพลาสมาซึ่งถ้าเกิดจินลองยิงดูเนี่ย โอ้
โอ้ยโอ
my
้
god ปืนพลาสมาโคตรโหดเลยอะดูดิสามารถทำลายล้างทุกอย่างได้แบบโคตรโกงเลยเอ้าพี่ทศอยู่ไหนตรงนั้นเหรอ
โอ้ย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  จริงด้วยอ่ะ นี่นี่พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้โอ้โหปืนอะไรเอามาจากไหนทำไมพี่ไม่ได้อ่ะ
มีมีปืนพลาสมาแบบจินนะเปล่า จินไปแบบเหมือนี
ไม่ม
ไปแบบขายโค้กให้คนรวยมาแล้วเขาทิปมาเป็นปืนให้จินนะไปดีกว่าลองไปซื้อของดูซิว่ามีของอะไรให้จินซื้อบ้างเพราะตอนนี้จินรวยมากมีตั้งสามสิบห้าล้านอ่ะพี่มีกี่บาท
อุ้ย ไปไปพี่มีสามสิบห้าล้านเหมือนกันฮ่า
อ้าว ฮะทำไมพี่รวยจังวะไม่เป็นไรเข้าเข้าประตูดีกว่าเข้าประตูดีกว่ามาเร็วมาเร็ว
ไปไปไป
อู้
let's go เข้าไปเลย
ไหนไปดูซิว่ามีของอะไรให้ซื้อหรือเปล่าสำหรับตังค์สามสิบห้าล้านบาทเนี่ยโคตรรวยเลยซึ่งเอา
รวยมากเลยพวกเราเนี่ย
เออจริงรวยมากโอ้ my god อันต่อไปคือ ยู เอฟ โอ ละเนี่ยซื้อเลยปุ๊บดีแน่ได้ยู
ซื้อบ้าง
เอฟ โอ มาแล้วอ้าว ยู เอฟ โอ เข้าตัวจินไปอีกว่าอีกแล้วล่ะเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนทำไม
แน่จริงก็ตามมาเอาละยู
มันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
เอฟ โอ อ่ะตามมาตามมา
โอ้ my god
ตัวอยู่นี่ตามมานี่ตามมา
ไปไปไปคือถ้าเกิดพี่ขโมยตังค์จินตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่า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 ไปแล้ว
ฮะ เฮ้ยว่า
แน่จริงก็ตามมาสิจินเป็น ยู เอฟ โอ แล้วนะเว้ยไหนขอลองใช้ดูสิ
เฮ้ยเอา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 พี่คืนมานะ
อ่ะอ่ะคืนให้ก็ได้คืนให้ก็ได้อ่ะอ่ะ
โอ้โอเค
เดี๋ยวนะแล้ว ยู เอฟ โอ สามารถทำอะไรได้อ่ะลองคลิกขวาดูสิ โอ้ my god สามารถขี่ได้โอ้ที่ขี่
โอ้โห
ยู เอฟ โอ เหรอเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราลองยิงอ่ะ โอ้
อุ้ยพี่ขี่ได้จริงๆด้วยป่ะ
โอ้ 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 ยู เอฟ โอ ยิงกันแบบสายฟ้าเลยอะแล้วโค้ตรแหลกเลยตอนนี้เนี่ย
โอ <laughs> จริงด้วยพี่แหลกมากเลย
ปาไปสายฟ้าระเบิดตูมตูมตูมโอ้โห คอมพังคอมพัง
โอ้พี่ค้างแล้ว
โอ้ my god โอ้ยโหดอะไรขนาดนี้เนี่ย จินว่านะ ยู เอฟ โอ มันโหดเกินไปเว้ยมันสามารถทำให้คอมเราพังได้เลยอ่ะงั้นเราไปของอย่างสุดท้ายเลยป่ะที่มันจะโหดมากๆและสามารถฆ่าเราได้ภายในพริบตาซึ่งมีมูลค่ามากถึง
อือ
ยี่สิบกว่าล้านบาทอะจินไปเห็นมาพี่ตามมาแล้ว
โอเค
ซึ่งมันก็คือ Tesla Cannon อย่างนั้นเหรอราคาแพงมากถึงสามสิบล้านบาทตอนนี้จินซื้อมาแล้วพี่โทษพี่โทษอยู่ไหนอะ
นี่ไงพี่อยู่ที่โลกเดิมอ่ะที่โลกที่เราทดลองของทุกอย่างอ่ะ
โอเคเดี๋ยวจินกลับไปแล้วลองยิงใส่พี่ดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหน
ฮะจะลองยิงใส่พี่หรอ
<laughs> ไม่ลอง test ปืนเฉย test ปืนเฉย
อ๋อนึกว่ายิงใส่พี่
ซึ่งนี่ก็คือปืน Tesla Cannon เรามาลองยิงกันเลยดีกว่า
โอ้ โห
โอ้ my god โอ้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 
โอ้ โอ้ยโอ้
จินตายตก
โอ้พี่ค้าง
ตกตกตกโลกตายตกโลกตายโอ้โหปืนมันดูแรง้มากเลยเนี่ย
โอ ย ตายตายตาย
มันยิงแบบโลกพังหมดเลยอ่ะ
โอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
้ค้าง
ตอนนี้พี่ทอดอยู่ตรงกลางแล้วก็โอ้โหเหมือนจะค้างไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหทุกอย่าง
ดูดิพี่เห็นม้าตุยอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
บนโลกนี้มัน
หลุด
<laughs> มันแหลกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย